สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับการนำเสนอรถตู้ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบรถเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้มาในโฉมสีขาวเลยนะคะ เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานมานะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเครื่องยนต์นะคะ เป็นรถเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน นะคะ รับประกันไม่มีรถวิ่งวินไม่มีรถป้ายเหลืองมาขายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับรายละเอียดของรถตู้คันนี้กันเลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเราจะได้เป็นเบาะหนัง นะคะ เบาะหนัง ไม่ยับนะคะ เป็นเบาะสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถที่นะคะ ได้สภาพดีหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Commuter ปี สองพันสิบสาม เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ดูได้เลยนะคะ สภาพแผ่นเบรกนะคะ ไม่ช้ำไม่สึกกันเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ สังเกตได้ชัดๆเลยนะคะ พวงมาลัยไม่สึกกันเลยนะคะสำหรับ รถตู้คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ สำหรับภายในรถตู้คันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นนะคะในส่วนของจอกลางนะคะ แล้วก็ ลำโพงซ้ายขวานะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสามแถวสีดำเลยนะคะ คันนี้ สภาพแบบว่าพร้อมเลยนะคะ รายละเอียด สวยๆกันเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังคู่นะคะสำหรับรถตู้คันนี้หลังคาเดิมๆนะคะ หลังคาเดิม ได้สภาพเดิมเลยนะคะ คันนี้ คอนโทรลกลางได้เป็นสีดำเลยนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ ลูกค้า มีพรมพื้นนะคะ พรมมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในนะคะ มีพรมให้เรียบร้อยค่ะ สภาพสีเดิมนะคะ สีเดิมบางทุกคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สีขาวนะคะ สีเดิมบางทั้งคันนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าที่นะคะ มีรายได้นะคะ สองหมื่น บาทขึ้นไปสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะสำหรับรถตู้ปี สองพันสิบสาม คันนี้ รายละเอียดรถสภาพเดิมๆนะคะ เบาะหนังสามแถวเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้บริษัทเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคานะคะ หกแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ บริการ เปิดบริการทุกวันนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ไม่มีวันหยุดราชการนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารข้อมูลใหม่ๆกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ